คำว่าเบธเลเฮมในภาษาฮีบรูแปลว่าบ้านแห่งขนมปัง ซึ่งเล็งถึงพระเยซูคริสต์ผู้ที่เป็นอาหารแห่งชีวิต แล้วก็ชาวยิวเขาไม่รู้นะคะว่าพระเยซูเกิดที่เบธเลเฮม ยิวบางคนไม่รู้ทำให้เขารับไม่ได้เมื่อพระองค์มาประกาศตัวใช่ไหมคะว่าเป็นพระเมสสิยา เป็นไปไม่ได้หรอก พระเมสสิยาไม่สามารถมาจากนาซาเรตหรือกาลิลี เพราะว่ามันไม่ตรงกับพระคัมภีร์มันไม่ตรงกับไบเบิล เรายิ่งพระเยซูมาประกาศว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยามาจากสถานที่แห่งนั้นในสถานที่เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่ต่ำต้อยในสายตาของคนยิวใช่ไหมคะเป็นไปไม่ได้พระเมสสิยาต้องมาแบบสูงส่งอลังการต้องมาโค่นล้มอาณาจักรโรมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่รับโกหกเขาถึงต่อต้านพระเยซูเขาถึงไม่รับพระเยซูยอห์น 7:41-43 แล้วก็ข้อ 52 คนอื่นกล่าวว่าท่านผู้นี้เป็นพระคริสต์แต่บางคนกล่าวว่าพระคริสต์จะมาจากแคว้นกาลิลีหรือ พระคัมภีร์กล่าวแล้วไม่ใช่หรือว่าพระคริสต์นี่เขาอ้างอิงพระคัมภีร์ พระคริสต์จะมาจากเชื้อสายของดาวิดและมาจากนครเบธเลเฮมเห็นไหมคะซึ่งดาวิดเคยอยู่ที่นั่นดังนั้นจึงมีการแตกแยกกันในท่ามกลางประชาชนเพราะเหตุพระองค์เขาทั้งหลายตอบและกล่าวแก่นิโคเดมัสว่าท่านมาจากแคว้นกาลิลีด้วยหรือจงค้นและดูเถิดเพราะว่าไม่มีศาสดาพยากรณ์เกิดขึ้นมาจากแคว้นกาลิลีเลยคือพระเยซูเกิดในสถานที่ที่คนดูถูกดูหมิ่นสถานที่ที่ดูเหมือนไร้เกียรติไม่มีชื่อเสียงไม่โดดเด่นเป็นเมืองที่ถูกลืมคนไม่ให้ความสำคัญไม่สนใจนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์ก็ถูกต่อต้านอยู่ไม่ยอมรับเพราะว่าเขามองพระเมสสิยาไว้สูงมากแต่เขาไม่เข้าใจน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าว่าพระเยซูมาปลดปล่อยคนจากการเป็นทาสของบาปพระองค์มาเพื่อมีชัยชนะเหนือบาปและความตายซึ่งในพระคัมภีร์ก็เขียนไว้แล้วแต่ เมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งที่สองพระองค์จะมาแบบยิ่งใหญ่อลังการคือพูดง่ายๆว่าสะเทือนเลื่อนลั่นทุกคนต้องรู้ว่าพระองค์มาอลังการจริงๆอลังการยิ่งกว่าคำว่าอลังการ